สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเค้กมีไอเดียในการทำช่อช็อกโกแลตคิทแคทมาฝากค่ะ ทำง่ายนะคะ เรามาดูวิธีทำกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็มีช็อกโกแลตคิทแคทค่ะ ดอกไม้ประดิษฐ์ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ แท่งโฟมค่ะ ไม้อเนกประสงค์ กรรไกร โบตกแต่ง เข็มหมุด เทปใส ตาข่ายรามี่ กระดาษทรายญี่ปุ่น แล้วก็กระดาษคราฟต์ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ช็อกโกแลตคิทแคทนะคะ ครูเค้กใช้อยู่ 6 อันค่ะ นำแท่งไม้ทาบลงไปติดด้วยเทปใสนะคะ ติดแบบนี้ค่ะ ทำหมดทุกอันเลยค่ะ ใครอยากได้เยอะกว่านี้ก็ทำเพิ่มได้นะคะ วันนี้ทำตัวอย่างให้ดู 6 ชิ้นค่ะ กระดาษสาพับแบบนี้นะคะ เราจะเหลือเล็กน้อยที่เราจะห่อแท่งโฟมค่ะ ตัดออกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อแท่งโฟมทีหลังนะคะ ตอนนี้เราเหลือกระดาษชิ้นใหญ่ไว้ค่ะ ดอกไม้ประดิษฐ์เราตัดแยกออกจากช่อก่อนนะคะ เตรียมไว้เลย กระดาษคราฟต์ตัดออกมาเป็นแนวยาวแบบนั้นนะคะ แล้วก็เรามาห่อแท่งโฟมกันค่ะ ใช้หมุดในการปักลงไปหรือจะใช้เทปใสติดก็ได้นะคะ กระดาษคราฟต์ขนาด 10 คูณ 25 เซนติเมตรค่ะ ยึดติดกับแท่งโฟมไว้ก่อนนะคะ ต่อไปจะเป็นการประกอบช่อนะคะ โดยใช้กระดาษสาสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลออกช็อกโกแลตเลยนะคะ ที่เลือกมาวันนี้ แล้วแต่เราค่ะ ถ้าเราชอบกระดาษสีไหน เราก็เลือกกระดาษสีนั้นได้นะคะ หรือเราจะเลือกสีแดง สีน้ำตาล สีชมพูให้เข้ากับเทศกาลหรือวันสำคัญได้ค่ะ อย่างเช่นวาเลนไทน์นะคะ ในช่อนี้เราสามารถจัดมอบให้โอกาสต่างๆ อย่างเช่น วันเกิดนะคะ หรือโอกาสสำคัญอื่นๆ ถ้าใครที่ลองหัดทำนะคะ เราไม่มีวัสดุอุปกรณ์ครบ เราสามารถหาสิ่งที่ทดแทนกันได้ค่ะ เข็มหมุดถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องใช้ ใช้ยึดติดด้วยเทปใสแทนนะคะ โบสำหรับตกแต่งเราก็หาริบบิ้นหรือเชือกที่อยู่ในบ้านสามารถทำได้ค่ะ สำหรับไม้ลูกชิ้นหรือไม้อเนกประสงค์ ก็หาง่ายนะคะ กระดาษเราก็ลองหากระดาษอย่างอื่น ที่ใกล้เคียงหรือมาประยุกต์ใช้นะคะ ได้เลยค่ะ อันนี้วันนี้ครูเค้ก นำเสนอรูปแบบการจัดช่อช็อกโกแลตคิทแคท ช่อเล็กๆ ทรงน่ารักน่ารักนะคะ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบและลองนำไปทำดูนะคะ ในครั้งต่อไปครูเค้กจะจัด ช่อช็อกโกแลตใส่ตุ๊กตาค่ะ แล้วก็ จัด คอลเลกชันแบบช็อกโกแลตอื่นๆ ให้มีหลากหลายสไตล์มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นป่านรามี่ค่ะ ครูเค้กเลือกใช้สีน้ำตาล แต่ถ้าเราไม่มีเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ผูกโบได้เลยก็สวยเหมือนกันค่ะ ใส่รามี่ก็จะเพิ่มความหวานให้กับช่ออีกนิดนึงนะคะ สวยงามค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่อช็อกโกแลตคิทแคทแบบง่ายๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ